กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะคะสำหรับใครที่อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะและเว็บไซต์นี้นะคะเราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินแน่นอน จะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นเองเนาะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วิธีเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยแต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะคะก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกนี่เลยค่ะ บริการตามกันได้เลย ก็จะมีทั้งของคนไทยนะคะ แล้วก็ของชาวต่างชาตินะ สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบสาม ชั่วโมง หนึ่งนาทีค่าใช้จ่ายแค่ สิบแปด บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ซองอังเปา Wallet แล้วก็ True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดถูกใจเพจเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ศูนย์ถูกใจกับศูนย์ผู้ติดตามนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดถูกใจของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น สิบห้า การถูกใจกัน สิบห้า ผู้ติดตามแล้วเนาะ ก็ถือว่ายอดขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ